กินนะ เผ็ดไหมเผ็ดไหม อ่ะ กิน ไม่ค่อยค่ะ ชื่อมา การ์ตูน
โอ้พัดลมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฮ้อนเขาบอกว่าเขาฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเหนื่อย เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยค่ะร้อนไหมคะ โอ๊ยโอ้พี่พลอยร้อนมากเลยโอ้ยเล่นกับน้อง เล่นจะเหนื่อยแล้วอาบน้ำกันดีกว่าปะ
จ้าตกนะ
ตกนะโอ้ย ตาตกนะ
ทิ้งเลย
เอาทิ้งเลยทิ้งเลยตาทิ้งเลย นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ มัคคอรี่